ดีค่ะเด็กๆคลิปนี้นะคะมาพบกับคุณครูวิวอีกแล้วนะคะเป็นไงคะหยุดไปหลายวันนะคะหลายคนคงได้พักผ่อนกันแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูวิวนะคะก็มีเนื้อหาสาระสนุกสนุกมาฝากเด็กๆด้วยนะคะวันนี้เราจะขึ้นหน่วยใหม่หรือว่าขึ้นบทใหม่นั่นเองนะคะเป็นเรื่องการลบจำนวน2จํจำนวนนะคะที่มีตัวตั้งไม่เกิน9 หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันนะคะเด็กๆก,ก็คือความหมายของการลบนะคะอยากจะบอกว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมสวนผลไม้ของน้องพลอยด้วยนะคะเด็กๆ <Wow. S 1> แล้วไปดูสิคะว่าน้องพลอยจะมีวิธีการแบ่งผลไม้ให้คุณยายได้ยังไงนะคะแล้วยังมีช่วงกิจกรรมใช้เดี่ยวให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะเป็นกิจกรรม ข้อไหนกันแน่นะคะดูว่าเด็กๆจะตอบคำถามได้หรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้คุณครูวิวมีเพลงการลบมาด้วยนะคะเด็กๆนะคะซึ่งเพลงการลบนี้มีคำถามอยู่สองข้อด้วยกันนะคะข้อที่1น,นะคะถามว่าแม่ไก่ฟักไข่ออกมาทั้งหมดกี่ฟองคำถามข้อที่สนะคะถามว่าหมาป่าเนี่ย ขโมยไข่ของแม่ไก่ไปรวมทั้งหมดกี่ฟองคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะไปดูกันเลยคะ่ะทุกๆเช้าแม่ไก่ออกไข่แล้ว ชอบขี้ขโมยไข่ไก่เก้าใบมาป่าเอาไปสองก็เหลือเจ็ดใบไข่เจ็ดใบมาป่าเอาไปอีกหนึ่งก็เหลือหใบไข่หใบมาป่าเอาไปอีกสเลยเหลือแค่สมใบอีกสมใบแม่ไก่ทำหล่นหายเลยมีเหลือสักใบ ทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบอยากรูปพรุ่งนี้ไข่ไก่จะเหลือกี่ใบนาะทุกทุกเช้าแม่ นิสัยไม่ดีชอบขี้ขโมยไก่ไก่เก้าใบมาป่าเอาไปสองก็เหลือเจ็ดใบใครเจ็ดใบามาป่าเอาไปอีกหนึ่งก็เหลือหใบไครหใบามาป่าเอาไปอีกสเลยเหลือแค่สมใบอีกสมใบแม่ไก่ทำหลนหาย ลยไม่เลือสักใบ oh. ทุบๆเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบอยากรูปรุ่งนี้ไข่ไก่จะเหลือกี่ใบ ทมห้าผลมังคุดเจ็ดผลมะม่วงสี่ผลสับปะรดสองผลโอ้โหสวนผลไม้ของเรานี่มีผลไม้เยอะจังเลยนะคะคุณพ่อใช่แล้วจ้ะ เดี๋ยวพ่อจะแบ่งผลไม้ไปให้คุณยายเส้นหน่อยนะจ๊ะเริ่มจากส้มก่อนเลยละกันเรามีส้มกี่ผลจ้าพลอยห้าผลค่ะพ่อจะแบ่งไปให้คุณยายสักสามผลนะหนึ่งสองสามตอนนี้เรามีส้มเหลืออยู่กี่ผลแล้วจ้าพลอยหนึ่งสองสองผลค่ะคุณพ่อ เก่งมากจ้าลูกคุณยายชอบทานมังคุดเหมือนกันพ่อคงต้องขอแบ่งมังคุดไปด้วยอีกสักอย่างแล้วละเรามีมังคุดอยู่ทั้งหมดกี่ผลจ้าพลอยเจ็ดผลค่ะงั้นพ่อขอแบ่งมังคุดจากเจ็ดผลไปสักสี่ผลนะจ้ะพลอยว่ามังคุดเจ็ดผลหยิบออกไปสี่ผลจะเหลือมังคุดอยู่กี่ผลจ๊ะหนึ่งสองสาม เหลือมังคุดอยู่สามผลค่ะคุณพ่อพลอยเก่งมากเลยจ้ะลูกรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าการนำจำนวนหนึ่งออกจากอีกจํานวนหนึ่งแล้วหาจํานวนที่เหลือหรือเป็นการเปรียบเทียบจํานวนสองจำนวนว่าต่างกันเท่าใดเขาเรียกกันว่าอะไรอืมการลบใช่ไหมคะคุณพ่อใช่แล้วจ้าอย่างเมื่อกี้ที่พ่อมีส้มอยู่ห้าผล หยิบออกไปสามผลเหลือส้มอยู่สองผลนี่คือการลบนั่นเองจ้าพ่อจะลองวาดรูปให้ลูกดูนะจ๊ะการวาดรูปแทนของจริงนั้นเราเรียกว่าแผนภาพพลอยดูนะจ๊ะมีส้มห้าผลหยิบออกสามผลเหลือส้มสองผลเอ๊ะทำไมคุณพ่อต้องเขียนเส้นประล้อมรอบจำนวนส้มที่หยิบออกไปด้วยล่ะคะ เพราะว่าการเอาออกหรือการทําเครื่องหมายแสดงการเอาออกนั้นเวลาที่เราเขียนเป็นแผนภาพเราจะล้อมสิ่งที่เอาออกด้วยเส้นประพร้อมทั้งเขียนลูกศรให้หัวลูกศรชี้ออกนอกวงอีกด้วยหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือทําเครื่องหมายกากบาททับสิ่งที่เอาออกไปอีกด้วยโอโนอกจากคิดจากการนําของออกไปจริงๆแล้วแผนภาพ ยังทำให้หาจำนวนที่เหลือจากการลบได้ดีเลยนะคะเนี่ยลอยต้องฝึกบ่อยๆแล้วล่ะใช่แล้วจ้าลูกพ่อว่าเราไปแบ่งผลไม้ให้คุณยายกันต่อดีกว่าค่ะพ่อมะม่วงสี่ผลหยิบออกไปสามผลเหลือกี่ผลจะพลอยหนึ่งผลค่ะเก่งมากจ้ะสี่เอาออกไปสาม ก็เหลือหนึ่งไงคะคุณพ่อเก่งมากจ้ะลูกเรามาแบ่งสับประรดให้คุณยายกันดีกว่าจ้าผลไม้สุดท้ายแล้วไหนพลอยลองทำให้พ่อดูสิจ้ะสับประรดมีสองผลแบ่งให้คุณยายหนึ่งผลสองเอาออกหนึ่งเหลือหนึ่งถูกไหมคะคุณพ่อถูกต้องแล้วจ้ะพลอยเก่งมากเลยลูก เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะเรื่องการลบสนุกไม่เอ่ยพลอยว่าเราไปฝึกฝนการลบจำนวนเหล่านี้กันดูดีกว่าคะ่ะช่วงใช้เดียวตอนข้อไหนกันแน่น้องๆมาช่วยกันเลือกแผนภาพที่ตรงกับข้อความต่อไปนี้กันนะคะ จงเลือกภาพให้ตรงกับข้อความที่กำหนดให้ห้าเอาออกสองเหลือสามหเอาออกสองเหลือสี่สี่เอาออกสามเหลือหนึ่งเจ็ดเอาออกห้าเหลือสองแปด เอาออกสี่เหลือสี่ววสวัสดีค่ะคุณยายลอยและคุณพ่อจะนำผลไม้ไปฝากคุณยายวันนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆฝึกลบเลขกันสนุกสนานเลยละสิตอนนี้ลอยและคุณพ่อ คงต้องขอตัวไปเยี่ยมคุณยายก่อนแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆมีใครตอบคำถามถูกกันบ้างนะคะในช่วงฉายเดียวหลายคนคงตอบคำถามถูกกันใช่ไหมคะ <Wow. S 2> แล้วเมื่อกี้นะคะคุณครูก็ได้ถามในตอนแรกด้วยนะคะสองคำถามด้วยกันนะคะถามว่า แม่ไก่ออกไข่ครั้งละกี่ฟองนะคะคำตอบก็คือ9ฟองนั่นเองค่ะนะคะแล้วคำถามข้อที่2นะคะคุณครูถามว่าหมาป่าขโมยไข่ของแม่ไก่ไปทั้งหมดกี่ฟองมาดูเฉลยกันนะคะหมาป่านี่นิสัยไม่ดีเลยใช่ไหมคะเด็กๆชอบขโมยไข่ของแม่ไก่ ไปต้องสามครั้งด้วยกันนะคะครั้งที่หนึ่งขโมยไปสองฟองใช่ไหมคะครั้งที่สองเนี่ยขโมยเปหนึ่งฟองสองฟองกับหนึ่ฟองรวมกันกลายเป็นสามฟองนั่นเองใช่ไหมคะแล้วครั้งที่สามนี่สิหมาป่าขโมยไปทั้งสามฟองสามฟองกับสามฟองรวมกันกลายเป็นหฟองนั่นเองคะ่ะคำตอบก็คือ หมาป่าขโมยไข่ของแม่ไก่ไปหกฟองนะคะเด็กๆจากเดิมที่มีแม่ไก่มีไข่อยู่9ฟองหมาป่าขโมยไปหกฟองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกทำให้แม่ไก่เหลือไข่อยู่สามฟองนั่นเองนะคะแต่แม่ไก่เนี่ยโชคไม่ดีเลยใช่ไหมคะเด็กๆดันทำไข่หล่นหายไปสามฟองนะคะ ทำให้แม่ไก่ไม่มีไข่เลยซักฟองน่าสงสารแม่ไก่นะคะเด็กๆตอบคาถามถูกใช่ไหมล่ะคะนะคะในเรื่องความหมายของการลบนี้นะคะคุณครูวิวก็สามารถสรุปนะคะให้ฟังว่าการลบนี้เป็นการนําจํานวนหนึ่งออกจากอีกจํานวนหนึ่งนะคะแล้วหาจํานวนที่เหลือนะคะจํานวนที่เหลือนี้เรียกว่า ผลลบนั่นเองค่ะเช่นนะคะตัวอย่างเช่นมีแอปเปิ้ลห้าผลเอาออกไปสามผลแอปเปิ้ลก็เลยเหลือสองผลนั่นเองค่ะนะคะมาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะมีไอศครีมเจ็ดแท่งเอาออกไป สี่แท่งทําให้เหลือไอศครีมสามแท่งนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเห็นไหมคะเด็กๆวันนี้เราได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับการลบเลยใช่ไหมคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก่อนจากกาันคุณครูขอฝากไว้นะคะว่า เด็กๆอย่าลืมใส่แมสเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือกันให้สะอาดด้วยนะคะเอ๊ะอย่าลืมนะคะมีการบ้านด้วยนะคะเด็กๆการบ้านของเราก็คือแบบฝึกหัดนะคะในหน้า40นะคะให้เด็กๆทําในหน้า40นะคะจนกว่าจะพบกันใหม่สําหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ